อืม สวัสดี ข้าชื่อเรเวน เป็นบุตรสาวคนรองของตระกูลสตาร์ ว่าแล้วเชียว ข้านี่แสดงอารมณ์ไม่เก่งจริงๆสินะ ข้ามีความสุขกับช่วงเวลาที่ข้าได้อยู่กับครอบครัว กับพี่น้องของข้า จนกระทั่ง <sighs> ถึงจุดล่าสักที เหิม แต่มัน เหยื่อนี่นา เจ้าแกะฝูงใหญ่ขนาดนี้ น่าจะกินกันอิ่มทั้งครอบครัวเลยนะ <laughs> จะว่าไปแล้วพี่ใหญ่ไปไหนกันนะ อยากให้มาเห็นฝูงแกะฝูงนี้จัง เฮ้ย ไหนดูซิ มีดพร้อม ได้เวลาออกล่าเหยื่อแล้วสิ ไหนดูซิ เจ้าแก่ตัวอวบอ้วนพวกนี้ เอาเป็นตัวที่ดูจะมีเนื้อเยอะแล้วกัน เฮ้ย เริ่มเหนื่อยแล้วแฮะ เฮ้ย เก็บมีดเปื้อนเลือดพวกนี้ไว้ก่อนแล้วกัน อืม เนื้อประมาณนี้น่าจะพอสำหรับมื้อเย็น พระอาทิตย์ใกล้ตกแล้วด้วย อืม กลับดีกว่า เผื่อเจอพี่ใหญ่ระหว่างทาง รู้สึกลางไม่ค่อยดีเลยแฮะวันนี้ รีบกลับบ้านดีกว่า นี่ มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นกัน ทำไมคฤหาสน์ถึงมีไฟไหม้ได้ล่ะ โนโนแรน ไหวไหม แล้วคนอื่นๆล่ะ
ท่านพี่ ท่านพ่อท่านแม่ไม่หายใจแล้ว ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ข้าเห็นใครไม่รู้เดินผ่านท่านพ่อท่านแม่ไป เรารีบไปดีกว่าก่อนไฟจะลามมานี่ท่านพี่
งั้นเรารีบออกไปจากที่นี่กันก่อนเถอะ